สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ อ่า ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปอีกรอบนึงเนาะ น้องหวึงก็ได้สรุปไปแล้วนะคะ รอบนึง อ่า สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ น้องหวึงก็ให้เด่นไปที่สองกับเจ็ดเนาะ เด่นไปที่สองกับเจ็ด วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ อ่า ผลออกมานะคะ พี่น้องจ๋า หกตัวเนาะ เก้าหนึ่ง เจ็ดสอง หกหนึ่ง นะคะ อ่า เก้าหนึ่ง ล่างของหกตัวน้องบึงหลุดไปนะคะ ส่วนเจ็ดสอง เจ็ดสอง เข้าทั้งเด่น เด่นทั้งสองตัวนะคะ พี่น้องจ๋า รูดก็เข้านะคะ เจ็ดสอง เข้าตรงๆตัวที่เน้นด้วยนะคะ ตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ เข้าล่างตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนสองหกหนึ่งบนก็หลุดไปเนาะ เพราะว่าให้วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ ก็ยินดีกับยินดีอีกครั้งกับท่านที่ตามสูตรเม็ดเดียวของน้องบึงนะคะ พี่น้องจ๋ายินดีด้วยนะคะ อ่า แนวทางก็จะมีเข้ามีหลุดบ้างเนาะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่สองนะคะ อ่า แนวทางของวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า น้องบึงก็จะเขียน สถิติแต่ละเดือนเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ขึ้นเดือนใหม่แล้วเนาะ เขียนไว้เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยลงตารางนะคะ อ่า เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วเข้าไป เข้าไปหกรอบ หลุดสามนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าหกหลุดสาม อ่า ก่อนไปรับชมของวันนี้นะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะ อ่ะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ เผื่อมีตัวที่ชอบที่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครชอบก็เลือกดูก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สำหรับของวันนี้นะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า เม็ดเดียว ตัวนี้น้องหวึงชอบมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าให้สองตัวเหมือนเดิมนะคะ เด่นที่สี่กับเก้านะคะ พี่น้องจ๋าเด่นที่สี่กับเก้าใครชอบสี่รูดสี่ใครชอบเก้ารูดเก้านะคะ อ่าส่วนส่วนน้องหวึงจะรูดที่สี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามารูดสี่กันนะคะ สี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าสองตัวบนล่างนะคะ มาดูตัวที่น้องหวึงชอบกันนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่ชอบ สี่ศูนย์นะคะ สี่สอง สี่แปด แล้วก็สี่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า สี่ห้านะคะ อันนี้สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าสองตัวบนล่างถ้าใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวน้องหมูยกให้ดูเนาะจะได้เห็นชัดๆนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวปรับกล้องใหม่ก่อน กล้องก็มืดมืดพี่น้อง อ่า จดได้แคปได้นะคะ พี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ น้องหวึงใส่ให้ครบไหมเนาะนี่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ครบนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นที่สี่กับเก้าวิ่งรูดที่สี่นะคะ หรือใครชอบเก้าก็รูดเก้านะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวงวดนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครไม่รูดเจาะเป็นตัวก็อย่าลืมไปกลับเด้อค่ะเด้อไปกลับนำเด้อค่ะ ก่อนออกไปนะคะน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันนะคะพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ รวยๆเฮงๆนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่น้องจ๋า ขอให้สุขภาพร่างกายทุกๆท่านแข็งแรงนะคะคลิปนี้น้องหวึงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ